กรดไหลย้อนระยะที่ 2 จุกอืดแน่นท้อง จุกลิ้นปี่อาหารไม่ย่อยแสบร้อนท้อง แสบร้อนหน้าอก แสบร้อนลำคอ แต่มันจะมีอาการเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ ท้องผูกลำไส้แปรปรวนท้องเสีย ไม่ใช่แค่ว่าเราจะโฟกัสทำให้กระเพาะเราแข็งแรงขึ้น แต่เราต้องไปโฟกัสทำให้ลำไส้เราดีขึ้นด้วยไปพร้อม ๆ กัน และวิธีการจัดการทำให้เราหายท้องผูกลำไส้แปรปรวนลำไส้กลับมาแข็งแรง นั่นก็คืออันที่ 1 เราต้องดื่มน้ำให้เยอะ 2-3 ลิตรครับ อันที่ 2 เลี่ยงอาหารแปรรูปปิ้งย่างทอดอาหารรสจัด กินจุกกินจิกพวกนี้ต้องเลี่ยงให้หมดนะครับ อันที่ 3 ครับ เน้นทานผักผลไม้ให้มากขึ้น อันที่ 4 อันนี้สำคัญที่สุดครับ หลายๆ คนเนี่ยกินผักผลไม้เยอะมาก แต่ก็ยังท้องผูก เพราะขาดจุลินทรีย์ตัวดีหรือโปรไบโอติกนั่นเองครับ และโปรไบโอติกที่ดีนะครับ ผมแนะนำเป็นสูตรปรับเพิ่มเติมแล้วก็เร่งครับ ปรับก็คือปรับทำให้สภาวะลำไส้ของเราเนี่ยมีความเป็นกรดอ่อนๆครับ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวดีชอบ พวกโยเกิร์ตนัตโตะกิมจิปลาร้าพวกนี้มีนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อาจจะได้เชื้อจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเพิ่มเข้าไปด้วย และเพิ่มครับก็คือเพิ่มจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่โดยตรง แต่ผมมีวิธีการเลือกนะฮะ จะต้องได้รับการการันตีจากแบรนด์ที่เราซื้อนะครับว่าจุลินทรีย์ตัวดีจะต้องทนต่ออากาศร้อนๆบ้านเราได้ จะต้องทนต่อน้ำย่อยที่เป็นกรดแก่ในกระเพาะอาหารได้ และทนต่อความเป็นด่างในลำไส้ได้ เพื่อต้องการให้มันลงไปถึงลำไส้ใหญ่นั่นเองครับ และก็เติมครับ เติมอาหารเลี้ยงเชื้อให้กับจุลินทรีย์ตัวดี จะต้องมีความเฉพาะเจาะจงที่เป็นอาหารโดยตรงให้กับเชื้อจุลินทรีย์ ต้องเป็นพรีไบโอติกชนิดที่ละลายน้ำไม่อย่างนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ถ้ากินไฟเบอร์หรือที่ไม่ละลายน้ำมันจะจุกอืดแน่นท้องยิ่งไปซ้ำเติมทำให้กรดไหลย้อนกำเริบหนักขึ้น และอันสุดท้ายครับเร่งครับ เราเรียกว่าโพสไบโอติกครับ กระตุ้นลำไส้ของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นทำให้อาการท้องผูกลำไส้แปรปรวนท้องเสียแบบนี้มันจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เซตนี้เป็นเซต item ที่ทำให้พี่หนุ่มหายจากกรดไหลย้อน และพี่หนุ่มยังคงทานต่อเนื่องมา 4 ปีครับ มีกลุ่มปรึกษาอาการกับผมโดยตรงในกลุ่ม Open Chat นะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจการเกิดปัญหาด้านสุขภาพ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น